คือวันนี้เดี๋ยวพี่ไปเจอคนเขียนแบบใช่ป่ะ พี่จะให้มันเขียนมาอ่ะ คือ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่โดง
ครับ
วันนี้ก็เข้าวันนี้พี่สัญญาผมยังทำให้ไม่เสร็จเลย
ครับผม
แม่งยุ่งๆเรื่องโรงงาน
ไปเป็นไร
เออ สัญญาไอ้ที่นั่นอะที่สัญญาจ้างพี่15,000หมื่นไอ้อะไรวะ 40,000 40,000กับหักเป็นเดือนละ15,000หักจาก600,000อะ
อ่า ใช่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 
เดี๋ยวทำให้พี่
เริ่ม 1 มกรา 61
เพราะว่าโรงงานมันขึ้นแล้วตอนเนี้ย
ว่าจะไปถ่ายรูปเซลฟี่หน่อยว่ามันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายจะส่งรูปมาให้ดู นะ
ดีมาก
ขึ้นเป็นรั้วแล้วเดี๋ยววันเสาร์เองเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเอาวันไหนที่นี่พี่
แล้วเมื่อไหร่จะเข้ามากรุงเทพอ่ะ
เนี่ยวันเนี้
ที่
ยเข้าไปกรุงเทพ ไปหาเอ้ยไปเอาเงินค่านี่คืน ค่ารองเท้า ค่าค้ำประกันรองเท้า
เจอกินข้าวกับพี่หน่อย มีข่าวดีอันหนึ่ง
มีข่าวดีอันนึงผมมีข่าวร้ายอันนึง คือภาษี
อายา
เย็ดแม่ภาษีส่งไปแม่งตีกลับไปรษณีย์ไอ้สัตว์ สรรพากรจะแดกหัวมาไม่รู้เลยนะ
หมายความไง ตีกลับเพราะอะไรวะ
เพราะมันส่งไปรษณีย์มันไม่ได้ส่ง EMS ไอ้เหี้ยส่งไปรษณีย์ธรรมดาแม่งไม่ส่งของมันหนัก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนเฉ่งหรือเปล่า แต่คงไม่โดนหรอกเพราะ
เฮ้ยมันยื่นภาษีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว คือเนี่ยคือผมโทรมาหาพี่เนี่ยเพราะว่าคือว่า รองนัดจะคุยอะไรกับผมว่าวันเนี้ย เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าผมทำใบลดหนี้ไปแต่ลูกน้องรองนัดอ่ะ ดันเอาใบนั้นมาเบิกเงินให้ผมออกใบเสร็จไงที่ผมไม่ยอมให้อ่ะ
อืมอืม
ดีนะที่ผมไม่ให้ใบเสร็จไปนะผมตายเลยนะโดนสรรพากรอ้วกเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวเย็นนี้มาเจอหน่อยดิที่เดิมก็ได้ตรงไหนอ่ะปั๊มน้ำมันก็ได้
โอ้ยผมกลางวันหน่อยไม่ได้พี่ผมไปแถวพระราม 4อ่ะล็อกเล่อ่ะ ผมจะมาจ
พี่อยู่ศาล
ดที่จดผู้นำเข้า สินค้า กับศุลกากร
อ่ะงั้นเจอแถวล็อกเล่เหรอได้ตรงไหนอ่ะ
ก็ตรงไหนเดี๋ยวว่ากัน
ล็อกเล่เลยไหมล่ะ
ฮะ
ล็อกเล่เลย
โอ้โหล็อกเล่เลยต้องแต่งตัวหล่อๆหน่อยนะ
ไม่เป็นไรก็ข้างล่างมันเป็นแคนทีน
อ๋อโอเคครับผมได้ล็อกเล่เดี๋ยวไปหาพี่
มันเป็นศูนย์อาหาร ล็อกเล่เลยเดี๋ยวพี่เสร็จจากศาลแพ่งพี่จะเข้าล็อกเล่ไปรอเองแหละ
ครับครับครับ
โอเคโอเคจ้ะครับครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง
ได้ครับผมครับเดี๋ยวแบบให้ดูนะครับครับครับ
ครับครับครับ